คุณวันนี้มาเดินที่เซ็นทรัลอีกแล้ว จะมาหาของทานตอนเที่ยง วันนี้วันจันทร์นะ แต่วันนี้วันจันทร์คนจะเงียบ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะคนเยอะมาก ชอบบรรยากาศไงก็ถ่ายไปเรื่อยๆ ตรงนู้นนะ เบียร์ แบร์เฮาส์อ่ะก็คนเยอะ ข้างบนเป็นซีนีม่า ดูข้างล่าง ที่นี่ก็สวย โอ้ย อุ๊ย นี่มาอีกแล้ว อันนี้ข้างล่างเขาขายไม่แพงเนี่ย คนเต็มเลยอ่ะ ชอบ เดี๋ยวลงไปดูกันดีกว่า มีพิซซ่าเนี่ยเราก็มาซื้อบ่อยนะเนี่ยเจ้าเนี้ย 129แบล็คแคนยอน กลับมาจากอเมริกาใหม่ๆ เข้าไปอุดหนุนละ หลังจากนั้นก็เงียบเลย แล้วก็อเมซอนก็เคยเข้า แล้วก็เงียบ ไม่ได้ติดตามผลงานตลอด อ้าว อันนี้ วัตสันลดแล้วชนิดที่2เหลือ1 บาท เดี๋ยวต้องไปเอาซะอีกแล้ว วันจันทร์คนไม่เยอะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ตรงนี้แน่นนะ เซ็นทรัลพัฒนา อยากไปโรบินสัน ไปดูของที่เขาลดราคาหรือเปล่า เราก็ชอบซื้อแบบนี้แหละ แล้วก็ S&P ก็ชอบ ขนมเค้กเขานะ ขนมปังเขานิ่มนิ่ม ในวันนี้ว่าจะพาคุณลม ทานซูชิโร่ซะหน่อย อาหารญี่ปุ่น เขาว่าอร่อย จะลองเข้าไง อันนี้ก็ยังไม่เคยเข้านะเนี่ยอะไรเนี่ย บ้านชน นี่ก็ฟิตเนส ชาโตด้ง นี่ก็สวยงามนะเนี่ย ของเด็กๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ถ้าพาเด็กๆมาเด็กชอบนะเนี่ย เทศกาลใส่กุ้งห้ามพลาด 6-10 วันนี้วันที่4 My Man My Mate Signature 15 ลานการแข่งขันสปอร์ตสุดมัน เขามีกิจกรรมตลอดนะ มันก็ดีนะ นี่ก็ชอบโปโลครับ ซื้อไปให้คุณลมใส่ ซื้อเสร็จบางทีก็ ซัก <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวคุณลมใส่ไม่ได้ บ่นอุตลุดเลย โอเคแค่นี้กันนะจ๊ะเพื่อนๆเข้าเร็วหน่อย นี่ คุณวันนี้เรามานั่งที่ชายหาดบางแสนอีกแล้ว ตอนนี้มัน6 โมงแล้วมั้ง นั่งตั้งนานแล้วแหละเพราะว่า ตั้งแต่วันที่5 กรกฎาคมเนาะหมอชอบทำนายว่า หมอทำนายว่าอะไรนะวันที่5จะมีสึนามิจากนั้นอะไม่ได้มาอีกเลยทั้งที่กรกฎาเนี่ยเป็นเดือนเกิดชอบมานั่งที่ชายหาดนี่แหละ เนี่ยบรรยากาศดีดีคุณดู ต้นมะพร้าวสิ โอ้โหเนี่ยลมดีดี มะพร้าวมันจะหล่นมาใส่หัวไหมเนี่ย เนี่ยพอดีแล้วถ้าหล่นนะใส่ห้องพอดีเลยเนี่ย แล้ววันนี้พอดีอ่ะ อากาศดีก็มานั่งหาอาหารแล้วก็มาทานกันตรงนี้ทานเสร็จแล้ว ไม่ได้อวดหรอก แล้วนี้พอดีมันค่ำแล้วเนาะ6:30เนี่ย6 โมงยังไม่ครึ่งหรอก แล้วก็ ดวงอาทิตย์ลับไปแล้ว แล้วอากาศเย็นมากเมื่อกี้เนี่ยมันร้อนยังร้อนอยู่เลย6 โมงแสงยังจ้าอยู่เลยนะแต่ตอนนี้มันน่าจะ6:30แล้วแหละ บรรยากาศดีดีคุณลมเฉยฉิวมาก โอโซนมาเลยอ่ะ เดี๋ยวสักพักถ่ายเสร็จก็จะกลับแหละ คุณพี่ลมเขาคิดถึงบ้าน เขาเป็นคนติดบ้านมาก ดิฉันเนี่ยจะหาตังค์ให้ได้สักส่วนหนึ่งจะไปเที่ยว ไปที่ไหนไม่ได้ก็เอาใกล้ๆนี่แหละอะไรนะมันดีปะ นั่นแหละ ตามนั้น บรรยากาศดีมากคนนี้ก็ถ่ายให้ดูที่นั่งเล่นอะไรเนี่ย เก๊ะนั่นอะไรเขาเรียกไถ เดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกว่าอะไรนะกด โทรศัพท์แล้วนะเรียกไถ ไถไปเรื่อยไถไปเรื่อยไอ้มือเอานิ้วนะไถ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 เลื่อนไปเรื่อยเลื่อนไปเรื่อยเขาเรียกไถแล้วคุณ ก็เอาตามกระแสของคนที่เขาใช้อ่ะ ดูที่นี่คนรักหมาก็รักรักคุณดูดิ เลี้ยงหมามีบอลให้หมาเล่นนี่ <laughs> อะไรนะลูกโป่ง เหมือนเราเลยสมัยเราเลี้ยงหมาเราก็รักอย่างนี้แหละไปไหนไปด้วย ไปต่างประเทศทีต้องจ้างเขาเลี้ยงทีละ5,000 บาทอะ กลับมาต้องจ่าย5,000เลยอะ เพราะตามเวลาที่ให้เนาะ แต่ก็ให้หลานนั่นแหละหลานมาช่วยดูแลให้ ตอนนั้นไปแคนาดามั้งประมาณ18 วัน 15 ถึง 18 วันเนี่ยแหละ กลับมาก็ให้หลานไป ค่าเลี้ยงดูตัวเล็ก น่าจะไม่เกี่ยวกับค่าอาหารมั้งสงสัยอาหารเราคงจะให้ไว้แหละเราก็จำไม่ได้เนาะมันนาน ตั้งแต่ปี2559แหละ โอ้9 ปีแล้วเนาะ เหตุการณ์นานก็จำไม่ค่อยได้ คุณมองไปฝั่งนู้นคือไม่รู้ทางนู้นคือที่มีอะไรนะ ตึกสูงๆอ่ะน่าจะเป็น ทางนู้นแถวนู้นเขาเรียกพัทยาป่ะคุณลม ไม่ใช่เหรอ <laughs> ไกลเกิน
อีก50 กิโล
อ๋อเหรอ แล้วเขาเรียกอะไรมัน ทำไมตึกมันสูงจังอ่ะ ตรงนู้นอ่ะแถวนั้นเรียกอะไรอ่ะนู่นอ่ะ
ตรงนี้ก็ ท่าพระ ไอ้บางพระ
บางพระ อ๋อเหรอ อ๋อถ้าไปทางนี้ก็บางพระ ถ้าไปทางนี้ก็คืออ่างศิลาเราก็มาบ่อย ทีเราถามไปเรื่อยเฉยแล้วก็ลืม อะไรอะไรอย่างเงี้ยแหละอ่ะ โอเคแล้วเดี๋ยวเอาไปเข้าเรียวหน่อย ชอบทำเรียวเพราะว่าบางทีก็ไม่ได้พูดในเทคนะก็เอาแค่เอาเพลงประกอบเพราะบางทีเขาก็ไม่ได้อยากฟังเสียงคนพูดไง แล้วเราก็ไม่ได้เอาเข้า YouTube เราเพราะมันสั้น ถ้า YouTube เนี่ยมันควรจะสัก10 นาที12 นาทีทำนองนี้แหละ เออ แต่ก็เอาเข้า YouTube ก็ดีเหมือนกันเพราะนานๆทีอ่ะ YouTube ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าผู้ติดตามไม่ค่อยได้มี <laughs> คุณก็ทำอะไรไปตามเรื่องไง ตึกนี้เขาเรียก อะไรนะโรงแรมอาร์มารี่ ไม่รู้ว่าเป็นสาขาของที่ดอนเมืองเปล่านะ แต่ตรงนี้เราว่ามันน่าจะเคยเป็น เฮอริเทจหรือเปล่าอ่ะ หรือไม่ใช่ จำไม่ได้ว่าใช่ตรงนี้จะเป็นเฮอริเทจหรือเปล่า แล้วหรือไง ลืมเดี๋ยวต้องไปถามเด็กที่บ้านก่อน เราเข้าใจว่าเป็นเฮอริเทจนะแต่เราไม่รู้ว่าเป็นอามารีเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ไง เพราะว่าเข้ามาแล้วบางทีอ่ะก็นั่งอยู่แถบนู้นไม่ได้มาแถวนี้พอมาอีกทีโอ้โหมันเปลี่ยนจน เหมือนกับเราไม่ใช่คนที่นี่เลย โอเคอ่ะไปคุณพี่ลม กลับบ้านเหรอคะ คุณพี่ลมเนี่ยดูหน้าเขานะเขาติดบ้านมาก ออกมาจากบ้านไม่ได้เลยน่าจะหงอย พออยู่บ้านล่าเริงไงคุณ โอเคแค่นี้กันนะคะ วันนี้วันพุธค่ะคุณ มานั่งที่เซ็นทรัลอีกแล้ว ฟู้ดคอร์ทนะ แล้วก็วันเนี้ย ครัวในต่อยอ่ะ เขามาขาย ทำอะไรนะ ขายอาหารนะ ก็ลงไปซื้ออันนี้มา ข้าวเกรียบ ในเกาะ นี่ แล้วก็นั่งทานอาหารที่นี่ด้วย ชั้นนี้เขาให้ทานอาหารพร้อมกับ เล่นโซเชียลตรงนี้เขาเรียก Social House เราก็มานั่งประจำอยู่ไง คุณคนนี้เขาก็ชอบนั่ง มาเขาก็มาเนาะแต่ถ่ายไกลไม่ได้ไง เกรงใจเด็กๆตรงเนี้ยเด็กๆเขาจะเด็กจากโรงเรียนต่างๆอะนะ มัธยมต้นมัธยมปลายอย่างเงี้ย มาแล้วก็นั่ง ซื้ออาหารทานไปด้วยแล้วก็ ทำการบ้านไปด้วย นั่นน่ะ ตามสั่งในนนท์ที่เราชอบทานเนี่ยแหละประจำ ถ่ายข้างบนเนาะไม่ได้ถ่ายข้างล่าง โอเคแค่นี้นะถ่ายคุณ อารมณ์หน่อย ถ่ายคนอื่นก็ไม่กล้าถ่ายหรอกเกรงใจเด็ก โอเคแค่นี้กันเดี๋ยวกันนะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นอะไรนะเรียว